สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุดแนวรับระยะสั้นและกลางลงมาอีกครั้ง ทำให้เห็นถึงความผันผวนของราคาที่เคยวิเคราะห์มาไว้แล้ว ว่าราคานี้น่าจะเคลื่อนไหวลักษณะนี้ไปตลอด ไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวตามแนวโน้มระยะยาว ดังนั้นคาดว่าราคาน่าจะเคลื่อนไหวปรับตัวตามสภาพของดอลลาร์ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,800 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,865 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ภาพรวมราคาทองคำหลุดแนวรับระยะสั้นและกลาง ลงมาจึงมีแนวรับที่ 1,815 และ 1,800 เหรียญตามลำดับ ขณะที่แนวต้านจะอยู่ที่ 1,850 เหรียญ ด้านโกลด์คอมมิกคาดจะมีกรอบ 1,817 ถึง 1,852 เหรียญ สำหรับทองคำไทยคาดจะปรับลง 100-200 บาทต่อบาททองคำ ปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะ 1. การเจรจากระตุ้นทางเศรษฐกิจของสหรัฐ 2. การประชุม ECB เวลา 19:45 น.คาดว่ากระตุ้นทางเศรษฐกิจเพิ่ม 3. CPI และ Core CPI เวลา 20:30 น. 4. ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐ 5. ยอดติดเชื้อโควิด และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ